ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับ มาป่านะครับผม พอดีเห็นกระจาบกำลังซ่อมรังนะครับ ข้างคลองนะครับ ก็เลยจอดรถบันทึกนะฮะ ก็หายไปเรื่อยๆนะครับผม บางที่ก็เริ่มย้ายล้างไปแล้วนะครับ พาลูกบินไปแล้วนะครับ ไอ้ที่ทำใหม่ก็พอมีบ้างนะครับผม ที่วางไข่นะ ยังมีไข่แล้วก็ยังมีลูกน้อยอยู่นะครับ บางรังนะครับ ส่วนกระจาบที่ทำรังยาวๆก็อพยพนะครับ ไปอยู่ตามป่าต่ำๆบ้างนะครับ ไอ้ที่หลังบ้านผมที่ร้องเจ้าๆน่ะ ตอนนี้แทบจะไม่มีแล้ว เหลือไม่กี่คู่นะครับ คู่สองคู่เองนะครับ ย้ายหมดแล้วนะครับผม คือลูกออกบินหมดแล้วนะ ถามว่ารังยังสวยอยู่ไหมก็ดำแล้วนะครับ แต่ก็ยังบางรังก็ผุ บางรังก็ยังพอดูได้อยู่นะครับ บางรังก็หลุดลุ่ยนะครับผม นั่นแหละครับผม กระจาบย้ายรังปุ๊บรังมันจะผุนะ แต่ถ้ารังที่สวยเลยที่เขาแขวนขายหรือว่าใครเอามาขาย อันนั้นไม่ใช่แน่นอนนะครับ คือมันยังมีลูกมีไข่อยู่นะครับผม ช่วงนี้ฝนมาบ่อยหน่อยนึงนะครับ ก็เลยซ่อมรังนะครับเนี่ยฮะ อันนี้รู้สึกก็จะเป็นไข่นะครับ รังเนี้ยนะครับ เห็นแม่มันเข้าไปฟักอยู่นะตัวเมียนะ ส่วนตัวผู้มีหน้าที่ซ่อมรังอย่างเดียวครับ นี่ความฉลาดนะครับผม จาบทองนะครับ คลิปก่อนที่ผมเคยไปถ่ายนะครับ มีอยู่ 3-4 ตัว 3-4 รังนะครับ หมดเลย <laughs> ชาวนาฟันเอารื้อรังทิ้งหมดเลยนะครับ ที่ผมเคยโพสต์ไปในไอ้ รูปภาพนะครับผม ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายเลยตรงนั้น วันนี้ก็เจอนกติด คือติดข่ายเยอะนะครับ บางทีนะ สารพัดนกเลยนะครับผม ติดข่ายไปหา ก็มีที่ผมปลดไป 2-3 ตัวนะ ปล่อยมันนะ ไอ้ที่ปล่อยไม่ปล่อยก็ ไม่ได้ไปปลดนะครับ กลัวเจ้าของก็ไม่เห็นนะครับผม เดี๋ยวจะด่าผมเอาอีก ก็เลยปล่อย ช่วยเฉพาะที่เราได้ช่วย ได้แค่นั้นเองนะครับผม ก็เห็นมันดิ้นอยู่นะ ก็สงสารมันนะ มันก็มองเราเนาะ ถึงเป็นคนตีผึ้งนะครับ <laughs> แต่พอเห็นยังไงมัน คืออย่างยังไงที่เราถ่ายอยู่ประจำอย่างเงี้ย ก็ไอ้กระจาบบ้านกระจอกบ้านนะครับผม มันไปติดก็มี ผมก็ เลยปลดมัน วันนี้ก็ผ่านไปอีกนะครับ วันโน้นก็ผ่านมานะข่ายก็ยังอยู่อย่างเก่านะติดทุกวันนะ สงสัยเขาดักกินนะครับผมไม่ดักกินก็ดักไปขายอะไรเงี้ยนะครับ สารพัดนก นกคงนกเอี้ยงอะไรเงี้ยติดเต็มเลยนะ ก็ถึงฤดูนะครับจะมาสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนั้นก็ไปเจอฝูงหนึ่งนะครับผม กระจาบคนละชนิดนะครับ ที่ทำรังสวยๆเนี่ยแต่ตอนนี้ไปทำรังที่ป่าพงนะครับอยู่กันเป็นฝูงหมดนะครับผมให้เจียวจ้าวเลยผมเข้าไปดูโอ้โห ก็ได้ถ่ายรังมาอยู่นะสวยมากครับผม ถึงจะไม่ยาวแล้วเนาะ อาศัยนอนทำป่าพงกับไอ้ลูกที่มันออกบินไม่แข็งนะครับ แถมไปอยู่แถวป่าข้าวใหม่ๆด้วยนะครับที่กำลังออกรวงอันนี้นะปัญหานะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจออะไรที่สวยนะครับผมก็จะถ่ายมาลงนะครับ สัตว์สวยงามแมลงสวยงามนะครับผมอะไรต่างๆส่วนแมงล่านะครับวันเสาร์เจอกันนะครับผม มีคลิปอยู่นะครับคือแมงวันเนี่ยออกมาเต็มเลยพรุ่งนี้นะครับเจอกันแน่นอนคลิปแมงล่าสวัสดีครับผม